ครัวแม็คกี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเห็ดนะคะ ผัดเห็ดใส่หมูค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมกันนะคะ เริ่มที่เห็ดค่ะ หมูค่ะ พริกแดงค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย และก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนนำหมูไปผัดนะคะ ให้เพื่อนๆเติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราหมักไว้สักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หมูกันค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้หมูสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เห็ดกันนะคะ ใส่เห็ดลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้ว ปรุงเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำปลาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีผงปรุงรสแล้ว เดี๋ยวจะเค็มเกินไป เดี๋ยวเราค่อยชิมค่ะ ยังไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาอีก เดี๋ยวเราลองผัดไปก่อน อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตั้งไว้ให้เห็ดสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ รสชาติจะหวานแล้วก็เค็มค่ะนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะคะ สังเกตแล้วที่เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลยเห็นไหมคะ ผัดแล้วก็น้ำผักจะออกมา อันนี้เห็ดของเราก็จะสุกแล้วนะคะ ใส่พริกได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเห็ดของเรานะคะ ทำทานกันที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวันนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผัดเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะ